สวัสดีค่ะ พบกับธัญญาในช่วงเจาะลึกพิเศษกับ NR News ค่ะ วันนี้เรามีประเด็นสุขภาพที่ใกล้ตัวทุกคนมากที่สุด นั่นคือเรื่องของสุขภาพช่องปากค่ะ
สวัสดีครับ ผมพัดครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องฟันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ หลายคนเจอปัญหากลิ่นปากไม่พึงประสงค์ เสียวฟัน เหงือกอักเสบ หรือคราบเหลืองจากชากาแฟ ซึ่งยาสีฟันทั่วไปบางครั้งก็แก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุด หรือบางทีใช้ไปนานๆ กลับรู้สึกว่าปากแห้ง หรือแพ้สารเคมีก็มีครับ
ใช่เลยค่ะคุณพัฒน์และนั่นคือเหตุผลที่เทรนด์การดูแลสุขภาพช่องปากยุคใหม่ หันกลับมาหาพลังจากธรรมชาติมากขึ้น วันนี้ NR News เลยจะพาทุกท่านไปเจาะลึกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงมาก และถูกพูดถึงในแง่ของประสิทธิภาพที่เข้มข้นจริง ๆ นั่นคือ ยาสีฟันสมุนไพรนาคานารวย นาคา Herbal Fresh Whitening Toothpaste ค่ะ
ครับ ผมเห็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วน่าสนใจมาก โดยเฉพาะคำเคลมที่หน้าหลอดว่า 9 in 1 และเป็นสูตรสมุนไพรไทยเข้มข้น วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันให้ละเอียดเลยว่า ในหนึ่งหลอดนี้มีอะไรดี และทำไมคุณถึงต้องใช้ยาสีฟันนาคานารวยครับ
เริ่มต้นเรามาดูที่คอนเซปต์หลักของเขาก่อนค่ะ นาคานารวยไม่ใช่แค่ยาสีฟันที่ให้ความสดชื่นชั่วคราว แต่เน้นการรักษาและบำรุง ด้วยพลังของสมุนไพรไทยแท้ๆ ถึง 9 ชนิด ที่คัดสรรมาแล้วว่าดูแลช่องปากได้ครบวงจรที่สุดค่ะ
จุดเด่นสำคัญคือความเข้มข้นครับ หลายท่านที่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพร อาจจะรู้สึกว่ารสชาติฝาดเฝื่อน หรือใช้แล้วไม่ค่อยมีฟอง แต่ตัวนี้ถูกพัฒนามาให้ใช้ง่าย และที่สำคัญคือใช้ปริมาณเพียงนิดเดียวก็สะอาดทั่วปากแล้วครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละกลุ่มสมุนไพรเลยดีกว่าครับว่า 9 ชนิดนี้มีดีอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ เราแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มระงับกลิ่นและสร้างความสดชื่นค่ะ ปัญหากลิ่นปากนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับสำหรับกลุ่มนี้ในนาคานารวยมีพระเอก 2 ตัวครับ ตัวแรกคือเปปเปอร์มินต์ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้ปากหอมสะอาดได้ยาวนานครับ
และอีกตัวที่สำคัญมากคือใบฝรั่งค่ะ ตัวนี้มีคุณสมบัติเด่นในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นตอของกลิ่นปากโดยตรงเลยค่ะ ใครที่มีปัญหากลิ่นปากเรื้อรัง 2 ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ
มาต่อกันที่กลุ่มที่ 2 ครับ ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับคนที่มีปัญหาในช่องปากบ่อยๆ คือกลุ่มรักษาและดูแลเหงือกครับ
กลุ่มนี้เขารวมสุดยอดสมุนไพรสายสมานแผลไว้ถึง 3 ชนิดเลยค่ะ เริ่มจากว่านหางจระเข้ ที่ช่วยสมานแผลในช่องปากทำให้เหงือกแข็งแรง และเพิ่มความชุ่มชื้นครับ ใครร้อนในบ่อยๆ หรือแปรงฟันแรงจนเหงือกถลอก ตัวนี้ช่วยได้เยอะค่ะ
ตามมาด้วยใบบัวบกครับ ตัวนี้ช่วยลดอาการอักเสบและระคายเคืองในช่องปากได้ดีครับ และปิดท้ายกลุ่มนี้ด้วยชะเอมเทศครับ ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับเหงือก และลดการเกิดแผลในช่องปากครับ เรียกว่าเป็นการผนึกกำลังเพื่อดูแลเหงือกโดยเฉพาะเลยครับ
เห็นไหมคะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมาก แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะคุณพัฒมาถึงกลุ่มที่หลายคนกังวลสุดๆ คือกลุ่มทำความสะอาด ขจัดคราบและปกป้องฟันค่ะ
กลุ่มนี้คือทีเด็ดเลยครับสำหรับคนที่ชอบดื่มชากาแฟหรือสูบบุหรี่ แล้วมีคราบเหลือง คราบผลัก ตัวช่วยสำคัญในนาคานารวยคือข่อยครับ โบราณเราใช้กิ่งข่อยสีฟันกันมานานแล้วสรรพคุณคือช่วยป้องกันฟันผุ และขจัดคราบผลัก หินปูน รวมถึงคราบชากาแฟได้อย่างดีเยี่ยมครับ
และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ฟันขาวสะอาดแข็งแรง ยังมีเกลือที่ช่วยให้ฟันขาวแข็งแรง และป้องกันฟันผุทำงานร่วมกับกานพลูที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย และลดอาการเสียวฟันได้ดีค่ะ และสุดท้ายคือพิมเสนที่ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น และบำรุงรากฟันให้แข็งแรงค่ะ
คุณผู้ชมครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงกล้าการันตีว่าเป็นสูตรเข้มข้น เพราะใส่สมุนไพรระดับท็อปมาถึง 9 ชนิด ที่ดูแลครบทุกมิติ ตั้งแต่กลิ่นปาก เหงือก ฟัน ไปจนถึงรากฟันครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือคำตอบว่าทำไมต้องใช้ยาสีฟันนาคานารวยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ยาสีฟันที่ทำให้ปากหอมชั่วคราว แต่เป็นการนำภูมิปัญญาสมุนไพรไทย มาช่วยรักษาและป้องกันปัญหาในช่องปากของคุณอย่างยั่งยืน ในหลอดเดียวจบครบเลยค่ะ
ใครที่กำลังมองหายาสีฟันที่ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพช่องปากแบบองค์รวม ปลอดภัยด้วยสมุนไพรธรรมชาติ และคุ้มค่าด้วยสูตรเข้มข้น ยาสีฟันสมุนไพรนาคานารวย เป็นตัวเลือกที่ต้องลองครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากสัมผัสประสิทธิภาพของสมุนไพร 9 ชนิดในนาคานารวย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
อย่าลืมนะครับ สุขภาพช่องปากที่ดี เริ่มต้นจากการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ วันนี้เวลาของ NR News ช่วงเจาะลึกพิเศษหมดลงแล้วครับ
ดิฉันธัญญาและคุณพัฒน์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ